สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ติดตามนะครับช่องบ้านสวนปลายน้ำ Date Palm and Avocado ทุกท่านครับ วันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องของอะโวคาโดนะครับ สำหรับต้นอะโวคาโดต้นนี้นะครับเป็นต้นที่แอดมิน ได้ซื้อมาปลูกนะครับตั้งแต่ ปี สองห้าห้าเก้า นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ห้านะครับ เนื่องจากเป็นต้นที่ ทาบกิ่งนะครับแต่ก็ไม่ทราบสายพันธุ์ที่แน่นอนนะครับ น่าจะโดน พ่อค้า ต้มต้มนะครับ เอากิ่งพันธุ์ของอะไรมาทาบก็ไม่ทราบนะครับ ก็ จากการสังเกตนะครับแอดมิน ได้ปลูกลำไยเอาไว้นะครับ เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ ก็ไม่เคยให้ผลผลิตเช่นเดียวกันนะครับ ปีที่แล้วก็ได้ทดลองใช้ แคลเซียมไนเตรตนะครับหรือสารเร่งลำไยนะครับ ก็ปรากฏว่าลำไยก็ติดดอกออกผลครับ เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือเจ้าแคลเซียมไนเตรต หรือสารหรือที่เรียกว่าดินประสิวนะครับ ปีนี้ก็เหลืออยู่ประมาณหกขีดนะครับ แอดมินก็จะ เอามาลอง ใช้ดูกับเจ้าอะโวคาโด นะครับเป็นการทดลอง นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ เริ่มแรกนะครับแอดมินก็จะทำการ ละลาย นะครับ ในน้ำก่อนนะครับ อันนี้จากคำแนะนำของ ท่านที่ปลูกลำไยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ท่านแนะนำว่าให้ ใช้ประมาณต้นละหนึ่งกิโลกรัม ผสมน้ำนะครับราด ที่ดินนะครับตามทรงพุ่มนะครับ ซึ่งแอดมินก็ได้ทำตามนะครับ ปรากฏว่า แค่สองสัปดาห์ ต้นลำไยก็ทิ้งใบนะครับมีอาการใบเหลืองนะครับ ใบแก่ร่วงเป็นจำนวนมาก ตกใจก็เลยให้น้ำ เยอะมากนะครับ พอให้น้ำก็ปรากฏว่า สังเกตดูที่ยอด ก็เริ่มมี ดอกแทงออกมานะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตเป็นจำนวนมากนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็จะลองเอามาใช้กับ ต้นอะโวคาโด ครับแอดมินก็จะใช้ ถังพ่นยานะครับ แทนการรดที่ทรงพุ่มนะครับ ครับหลังจากผ่านไปสองสัปดาห์นะครับ ต้นอะโวคาโดนะครับก็เริ่มทิ้งใบนะครับใบแก่ก็เริ่มทิ้งจนเกือบหมดทั้งต้นนะครับ แล้วก็เริ่มมีตุ่มตาดอกนะครับ กลมๆออกมานะครับแล้วก็แตกออกเป็นดอก เมื่อ สามถึงสี่ สัปดาห์ก็จะเริ่มชัดเจนนะครับช่วง ครบหนึ่งเดือนนะครับตอนนี้วันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ ดอกก็บานนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ นะครับเป็นการทดลองนะครับ ว่าจะติดผลหรือไม่นะครับก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับเรื่องของ การติดผลนะครับ แต่สำหรับการ ติดดอกนั้นนะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็พี่น้องท่านใดจะเอาไปใช้นะครับก็ ทดลองดูนะครับ แล้วผมจะอัปเดตนะครับ เรื่องของการติดผลให้ท่านได้ชมอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ ติดตามชมนะครับ ช่องของเรานะครับยังไงก็ช่วยกด ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราได้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ